เจริญพรสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้ เป็นวันธรรมสวนะ วันพระหรือวันศีล เมื่อถึงวันพระ เราก็ยกจิตใจ ทำตัวเราให้เป็นเสมือนพระ พระแปลว่าผู้ประเสริฐ ประเสริฐด้วยทาน ประเสริฐด้วยศีล ประเสริฐด้วยธรรมภาวนา เมื่อไร ถ้าเรามีทานมีศีลมีธรรมภาวนาอยู่ในตัวอยู่ในหัวใจ เราก็เป็นเสมือนพระผู้ประเสริฐ วันพระอันหมายถึงวันพระรัตนตรัย น้อมรำลึกถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระรัตนตรัยนั้นเป็นเสมือนญาติผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ ยิ่งเราเข้าใกล้ ยิ่งได้รับความอบอุ่น ยิ่งเราอยู่ใกล้ ยิ่งได้รับการคุ้มครองรักษา เวลาเรามีญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย เราหมั่นแวะเวียนไปหาท่าน ท่านมีอะไรท่านก็มอบให้เรา เป็นผู้รับมรดก พระรัตนตรัยก็เป็นเสมือนญาติผู้ใหญ่เรา ยิ่งเราเข้าใกล้ ยังเรานอบน้อมบูชา พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ย่อมจะมอบสิ่งดีๆ สิ่งที่พึงปรารถนาให้เรา สาธุชนทั้งหลาย พระรัตนตรัย เป็นบันไดขั้นแรกของการเป็นชาวพุทธ พระรัตนตรัย เป็นจุดเริ่มต้นของการบรรลุธรรมในพระพุทธศาสนา ด้วยเหตุว่า เวลาที่คนจะ มานับถือพระพุทธศาสนานั้น ก็คือมารับเอาไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ขอเอาพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ขอเอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอเอาพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง ทุติยัมปิแม้ครั้งที่สอง ตติยัมปิแม้หนที่สาม เมื่อเรากล่าว ไตรสรณคมจบ ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ นั่นความเป็นพุทธของเราก็เริ่มต้น เป็นชาวพุทธ ในพระพุทธศาสนาแล้ว ในองคุณแห่งอุบาสกอุบาสิกาแก้ว 5 ข้อ ข้อแรกคือศรัทธา อันหมายถึงศรัทธาในพระรัตนตรัย มีศีลบริสุทธิ์ ถือหลักพุทธไม่ถือไสย ยึดมั่นพระรัตนตรัย ใส่ใจบำรุงศาสนา 5 ข้อ แห่งองคุณอุบาสกอุบาสิกาแก้ว มีพระรัตนตรัยเป็นด่านแรก เราต้องมีความศรัทธาเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยว่าลำพังพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เพียงพอแล้วต่อการดับทุกข์เพียงพอแล้วต่อการทำชีวิตของเราให้มีความสุขความเจริญ เพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าพระรัตนตรัยเป็นบันไดขั้นแรกของการเป็นชาวพุทธ พระรัตนตรัยเป็นจุดเริ่มต้นของการบรรลุธรรมในพระพุทธศาสนา พระโสดาบันมีคุณสมบัติละกิเลสได้3ข้อเรียกว่าสังโยชน์ใน10ประการนั้นละได้3ข้อ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลภัตตปรมาส วิจิกิจฉาก็คือการไม่สงสัย ก็คือไม่สงสัยในพระรัตนตรัย คุณสมบัติของพระโสดาบันอริยบุคคลเบื้องต้นนั้นจะต้องมีการไม่สงสัยในพระรัตนตรัย ยึดมั่นในพระรัตนตรัยตลอดชีวิตไม่คลอนแคลน ด้วยเหตุนี้พอถึงวันพระก็คือวันแห่งพระรัตนตรัย ก็ขอสาธุชนญาติโยมทุกท่าน ได้นำพระรัตนตรัยนั้นมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต นำพระรัตนตรัยมาเสริมสร้างประสิทธิภาพให้เกิดความสุขความเจริญของเรา เพราะพระรัตนตรัยเป็นบันไดขั้นแรกของการเป็นชาวพุทธ พระรัตนตรัยเป็นจุดเริ่มต้นของการบรรลุอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาดังกล่าว ขออำนวยอวยพรให้สาธุชนญาติโยมทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญ รัตนตยานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย จงอำนวยอวยผลให้สาธุชนญาติโยมทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ